ขณะนี้เรามาอยู่ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ขณะนี้ ซึ่ง ผมเนี่ยและก็สจอนะครับ จะมายื่นถอนการประกันตัว นะครับ ของไอ้ผู้ที่กระทำความผิด เงื่อนไขศาลหรือไม่นะครับขณะนี้ มีกลุ่มสามกีบกำลัง มา คือเขาจะมาทำอะไรเราไม่รู้หรอกแต่ว่ากำลังไลฟ์สด ต่อว่าอะไรพวกเราอยู่นะครับ แล้ว ก็นี่คือประชาธิปไตยของเขา นะครับผม
ประชาธิปไตยละลานนะคะละลาน
ไม่ต้อง พง ผมบอกว่าไม่ต้องก็คือไม่ต้องเดี๋ยวผมจะจัดการเอง ให้ฟังผม เวลาเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นหรอก
ใช่
เพราะว่าเราเจอจนแบบ กินหมดแล้ว
เจอจนชินแล้วค่ะ
นะครับ
ไม่หนีนะคะ
วันนี้ สามกีบน่าจะเริ่มมาแล้วนะครับ
กำลังทยอยกันมาเหรอคะเดี๋ยวเรารอต้อนรับ
คือผมนัดบ่ายโมงก็คือบ่ายโมงเดี๋ยวผมจะขึ้นไปยื่นหนังสือนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะรู้ว่า ประชาธิปไตยคืออะไร
ค่ะ
นะครับประชาธิปไตยความเท่าเทียมของพวกมันผมไม่ได้ไปคุกคามใครนะพวกเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คุกคามใคร
เราทำตามหน้าที่ตามกฎหมายนะคะ ที่
บ่ายนี่
ลอยตู้สชอนะคะ
วันนี้มาตามนั้นนะฮะฝั่งสามกีบเขาก็มาตามนั้นเหมือนกัน
ใช่
น้องคนสวยจอนอจอนอจอนอเขาก็มาไลฟ์สดนะฮะมากับอะไรทะลุอะไรทั้งหลายเนี่ย
<laughs> ทะลุด่าค่ะมาทะลุด่า
ทะลุดากนะฮะ เดี๋ยวก็อยากจะรู้ว่าจะเผชิญหน้ากันยังไง
ค่ะ เรารออยู่นะคะ
เพราะมันบอกว่ามันจะไม่ยอมให้พวกมันเนี่ยติดคุกสักคนหนึ่ง
ใช่
คุณอยู่เหนือกฎหมายหรอครับ
อืม
วันนี้มันเป็นการแบบวัดกันนะว่า กฎหมายมีไว้ทำอะไร นะครับก็วัดกันว่า
ค่ะ
เราเดินตามคันลองคอง ตามกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ ไอ้นี่บอกว่าจะไม่ให้ใครติดคุก
ค่ะ
นะเราก็เดี๋ยวก็ต้องรู้กันนะครับ ก็ผมก็อยู่ยังไม่ไปไหนครับก็อยู่เนี่ยอยู่แถวนี้จนกว่าจะบ่ายถึงจะขึ้นไปนะครับ
ค่ะ พี่ลอยตู้คะมีพี่น้องเราในเพจถามว่าวันนี้เรามาเรื่องอะไรบ้างคะวันนี้
ครับ ก็มาถอนประกันในพวกแกนนำที่เอาม็อบไปป่วนเอเปกอะ แกนนำพวกนี้คือ มีคดีติดตัวแล้วศาลให้ประกันตัวออกมา เขายางออกมาสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจึงใช้สิทธิ์ตามกฎหมายว่า จะให้ศาลเพิกถอนประกันตัว เอากลับเข้าไปอยู่ในคุกเหมือนเดิม ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่ายังไงเรามีหน้าที่เอาหลักฐานมาให้ศาลดู
ค่ะ
ก็เท่านั้นเราเล่นตามกฎหมายตามกติกาบ้านเมือง
ค่ะ
ส่วนเขาจะประกาศว่าเขาจะไม่ยอมให้พวกเขาติดคุกนี้ คุณจะมาอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้าแน่ออนอ่ะ แน่ตามคลิปไปไหม เอ็ดยังตามคลิปเฮ้ยลงที่
ต้องตัวนะ
ฮะ
ลง
เออใช่ที่มันไลฟ์สดอยู่
นั่นไงนั่นไงมันยืนอยู่นู่นไง
มันเดินมา
เออ
เอา
เอานี่เดี๋ยว
บอกว่ามันลงมาตอนนี้ก็ให้สัมผัสนะครับ
ใครจะแถลงข่าวมั่งเดี๋ยวผมจะไลฟ์แล้ว ผมจะจับภาพดีกว่าเพราะว่า
บอกให้มันลงมาตา ได้ลงมาจากคนไทยอ๋อนั่นอ๋อ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะ
เนี่ยนะ
เรามายื่นตามกฎหมายนะคะใครทำผิดนะคะเราก็มายื่นทำตามกฎหมายทุกอย่างนะคะแต่มีบางคนนะคะบางกลุ่มนะคะ
เวลาทำมันเนี่ยมันต้องเป็นเวลาใช่ไหม เราไม่ใช่ VIP
มาไล่ด่าพวกเรานะคะ
นักข้าวก็รอเราผมโทรไปบอกตั้งแต่เด็กนุ่มแล้ว เอา
ยืนห่างกันประมาณ50 เมตรได้นะคะ นี้นะคะมีคน
ไฮไลท์ของตัว
มาให้กำลังใจแล้วมาตามนัดด้วยนะคะเขาบอกว่าเขาจะมานะคะ
เดี๋ยวเราไลฟ์ ไม่เป็นไรสีดำลืมเดี๋ยวเราไลฟ์
เดี๋ยวเขาถามมาด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดว่าไม่จับมันนะเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวพยานอะไรผมไป
สวัสดีค่ะ น้องธีรพัฒน์ เห็นแล้วค่ะจินนี่กับนัท ทะลุนะคะก็มานะคะ มาไลฟ์อยู่ข้างๆเราห่างกันประมาณ50 เมตรนะคะ เห็นแล้วค่ะ กุ้ยก็มาค่ะอยู่หน้าศาลห่างจากเราประมาณ 50เมตรนะคะ
มานี่มาที่ผมเนี่ยมา
ขณะนี้เราอยู่ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับ กิจกรรมของสปปสสชนักรบองค์ดำ
นี่นะ
คือการมายื่นให้ศาล พิจารณาว่า จะเพิกถอนการประกันตัวให้กับแกนนำ สามขีดที่ออกมาป่วนประเทศ ป่วนเมืองช่วงเอเปกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแกนนำที่นำม็อบออกมาช่วงเอเปกนี้เป็นผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 แล้วก็ได้รับการประกันตัวนะครับ แล้วก็โน่นทางเห็นลิบๆนู่น
ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับการมายื่นหนังสือวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างครับ
ทางแกนนำสามขีดไม่ใช่แกนนำสิ
ก็
ทางแบบว่าตัวจี๊ดของสามขีด
สืบเนื่องมาจาก เมื่อวันที่ 16 17 18 นะครับ
ได้มาด้วยนะครับ
มีการแถลงข่าวของกลุ่มคณะ ที่บอกว่าราษฎรหยุดเอเปกนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยผู้ต้องหามาตรา 112 นะครับ มีผู้ต้องหามาตรา 112 วันนี้เรามายื่นให้ศาลนะครับ ถอนการประกันตัวของ ไม้แล้วก็มีใบปอแล้วก็มีตะวันแล้วก็หนอนบุ้งนะครับมีอยู่4ท่านก่อนวันนี้นะครับ4คนก่อน นะครับแล้วก็หลังจากนี้ต่อไปเนี่ย เราก็จะ ยื่นถอนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ต้องหามาตรา 112 ที่ ได้รับการประกันตัวแล้วก็ มีเงื่อนไขนะครับ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่า มันจะเข้าเงื่อนไขหรือไม่แต่ สำหรับประชาชนอย่างผม นะครับผมคิดว่าน่าจะเข้าเงื่อนไขเพราะว่า ผู้ต้องหามาตรา 2นี่มีเงื่อนไขอยู่แล้วก็ เขาเรียกว่าตอนเอเปกเนี่ย ทางกทมทางรัฐบาลประกาศนะครับทางรัฐบาลประกาศไม่ให้มีการชุมนุม หลังจากนั้นก็กลุ่มราษฎรอยู่ในเอเปกเนี่ยก็มีการชุมนุมพอมีการชุมนุมก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นมีการทำร้ายร่างกายกันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ ทาง ผู้ต้องหามาตรา 112เนี่ยแหละครับที่ออกมาเป็นแกนนำแล้วก็ เราก็เลยมายื่น ให้ศาลพิจารณาว่าควรหรือไม่ที่จะ ถอนการประกันตัวนะครับ
วันนี้นอกจาก4คนที่เป็นแกนนำที่มายื่นถอนนะครับมี
ครับ
คนอื่นอีก จำนวนเท่าไหร่ครับพอระบุได้ไหมครับ
ตอนนี้เรากำลังไล่เก็บอยู่ทีละคนนะครับไล่เก็บอยู่ทีละคนเพราะว่าผู้ต้องหามาตรา 2ในส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เลยเราเป็นผู้กล่าวโทษนะครับ แทบจะทุกคนเลยเพราะฉะนั้น ผมก็ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันแล้วก็นักรบองค์ดำแล้วก็สจอวันนี้นะครับ เราร่วมกันเก็บหลักฐานหาหลักฐานกำลังไล่ดูทีละคนทีละคนก่อน วันนี้ที่ว่า4คนนี้ก็คือ เป็นแนวหน้าเลย แนวหน้าแนวหลักของการออกมาเคลื่อนไหว ในระหว่างที่มีการประชุมเอเปกนะครับครับ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของพฤติกรรมตรงไหนอีกบ้างไหมครับที่จะมีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
พฤติกรรมก็ของผู้ต้องหามาตรา2อย่างเดียวอย่างคนอื่นนะผมจะไม่ไปยุ่งเพราะว่าแล้วแต่เขานะครับส่วนผู้ต้องหามาตรา2ที่มีเงื่อนไขเราไปดูว่าใครมีเงื่อนไขกับศาลนะครับก่อนที่ศาลจะให้การประกันตัวนะครับ
ทั้งนี้กลุ่มสปสสเองก็ยังคงติดตามทั้งเรื่องของการถอนประกันนักกิจกรรมรวมถึงกรณีของทางคุณชัชชาติด้วยใช่ไหมครับ
ผมติดตามหมดเลยใครที่ออกมา ป่วนเมืองนะครับในระหว่างที่มีการประชุมเอเปกนะครับเพราะว่าการประชุมเอเปกเนี่ย ก็อย่างที่เราเคยพูดก็ มันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีบุคคลกลุ่มหนึ่งแค่ไม่กี่คนเนี่ยออกมาป่วนออกมาชุมนุมกันแล้วก็มีการทำร้ายกัน แล้วก็บอกว่าจะให้รัฐบาลเสียหน้านะครับซึ่งรัฐบาลนะเขาประกาศว่าให้คนไทย ช่วยกันเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้น เราต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีเรื่องการเมืองไว้ที่หลังนะครับเรื่องที่คุณไม่ชอบรัฐบาลหรือไม่ชอบใคร ต้องไว้ที่หลัง แต่ว่าคุณกลับมาทำในช่วงที่มีเอเปกเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะต้องเข้า เงื่อนไขแน่นอนครับ
นอกจากที่จะมายื่นเงื่อนไขการถอนประกันตัวแล้วเนี่ย มีการดำเนินคดีใหม่กับกลุ่มคนพวกนี้ด้วยไหมเห็นได้ข่าวว่าไปที่สำราญราษฎร์นั้นอยู่ในกระบวนการเดียวกันหรือเปล่าครับ
มีครับมีวันก่อนที่เราไปมาไทยแล้วเราก็ไปที่สำนักงานเลย ผมไปแจ้งความ คิดว่าน่าจะเข้ามาตรา116ครับยุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองนะครับ
คือสืบเนื่องต่อเนื่องจากการไปแจ้งคดีใหม่ วันนี้มาให้ถอนประกันตัวคดีเก่า
ครับ
แล้วคาดว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงครับ จากการประเมินสถานการณ์
ผมประเมินสถานการณ์นะครับผมคิดว่าศาลก็คงจะท่านก็คงจะ มองดูอยู่เลยครับว่าผู้ที่ท่านให้การประกันตัวไปเนี่ยมีพฤติกรรมพฤติการอย่างไรนะครับและยิ่งมีประชาชนมาร้องเรียนแบบนี้ ผมมีความหวังนะครับว่า จะได้รับการตอบสนองจาก ทาง เจ้าหน้าที่ศาลครับ
และการที่นักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวเขาประกาศทางเพจว่าข้อที่หนึ่งเขาจะมาดักรอสปปสซึ่งเขาก็มากันแล้วเนี่ยครับ ข้อที่สองก็คือเขาจะไม่ยอมให้คนของพวกเขาติดคุกเนี่ยครับสปปส มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ถ้ามันเกิดว่า จะนัดมาแล้วก็มา กันไม่ให้เราเข้าไปคือผมไม่ได้ถอยนะครับไม่ได้กลัวแล้วก็อย่างที่สองก็คือ ผมคิดว่าบ้านเมืองมีกฎหมายนะครับบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปตามครรลองของกฎหมายเราไม่ได้เลือกว่าเราจะต้องทำใครหรืออะไรครับ
หวั่นเรื่องความปลอดภัยไหมครับ
ความปลอดภัยของใครครับ
ของกลุ่มผู้พี่ครับที่เขามาดักรอ
อ๋อไม่ได้หวั่นนะ ถ้าผมหวั่นผมก็กลับไปตั้งแต่เขามาแล้ว แล้วก็ จะไม่มาตอนที่เขาประกาศลงสวนมาในเพจแล้ว เพราะฉะนั้นเราประกาศว่าเรามาเราก็มานะครับวันนี้เรามาแล้วนะครับ
แล้วมีเจ้าหน้าที่ บ้านเมืองมาดูแลให้ไหมครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ของ มีตำรวจของสน.ยานนาวา ครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลัง รวมคนอยู่ค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมา ที่จะทำร้ายกันตรงหน้าศาลก็คงจะพิจารณาด้วยนะคะว่ามันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่า คุณจะ ออกมาช่วยเพื่อนที่ผิดแล้วคุณจะออกมาเพื่อจะผิดต่อก็แล้วแต่คุณนะคะ อันนี้
คือตอนนี้ที่เห็นอยู่ลิบๆนู่นน่ะคุณจินนี่เขากำลังไลฟ์สดระดมคนมาครับ
ค่ะ
คิดว่าจะเกิดการปะทะกันไหมครับถ้าเกิดเข้ามากันจริงๆเขา ระดมคนมาได้เนี่ย
ก็ แล้วแต่ค่ะถ้าฝ่ายนู้นก็อ่อนแล้วก็ยินดีค่ะ
เพราะทางสปปสมากันแค่ 2-3 คนเองปกติจะมาเป็น 20-30 คนเนี่ย
ก็เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีอยู่แล้วค่ะ
คืออย่างนี้เรา ตั้งแต่เมื่อคืนที่เรา ประกาศลงเพจเข้าไปนะครับแล้วก็ มีพวกสามกีบเข้ามาส่องแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาดักวันนี้นะครับแล้วเราก็ไม่ได้กลัว วันถึงเวลาปั๊บเนี่ยผมมาก่อนเวลาด้วยซ้ำไปแล้วผมก็เห็นว่าใครมานะครับ แล้วผมฝากไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันมีผู้ต้องหานะครับอยู่ข้างหลังผมเนี่ย วันนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มาจับเนี่ยนะครับไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยมีหมายจับอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าตำรวจไม่มาจับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามนะครับที่สน.ยานนาวาว่ามันติดขัดอะไรตัวอะไรที่ไม่จับมันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ยานนาวาครับ
อ๋อ จินนี่มีหมายจับอยู่ใช่ไหม
มี ผมทราบมาว่ามีหมายจับเพราะว่ากลุ่ม ของเราเนี่ยแหละเป็นคนแจ้งล่าสุดเลยนะครับแล้วขอทางสน.ยานนาวานะครับต้องมีหมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่จับเดี๋ยวผมจะไปที่สน.ยานนาวานะครับ
คือนักโทษที่มี ความผิดแล้วเนี่ยแล้วก็ทำการ ผิดซ้ำๆซากๆเนี่ย เราคิดว่าทางผู้ที่ถือกฎหมายอยู่ในมือเนี่ยน่าจะพิจารณานะคะ ว่าด้วยเหตุผลใดทำไมถึงจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อย แบบเนี้ย เราเลยถึงออกมาเพื่อที่จะเรียกร้อง ให้ ยุติธรรมกับทุกคนด้วย
ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วครับคิดว่าน่าจะได้เวลาไปยื่นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
พี่สาวดีค่ะ
ไม่ดีไปเลย